สวัสดีครับผมชินดนัยบุญเรืองนะครับ ชื่อเล่นก้องนะครับรับบทเป็นแม็ก ตัวละครมีความแบบ ยิง หาเงินเลี้ยงน้อง เป็นคนที่ แบบส่งเสียน้องอะครับผม น้องชายของแม็กคือน้องมินนะครับผมรับบทโดยน้องปิ้นนะครับน้องมินเป็นคนแบบ เงียบๆนะครับผมไม่สุงสิงกับใคร ฉากที่ชอบที่สุดคือ ฉากร้องไห้ครับผมที่มีการทะเลาะกับ ทนายอู นะครับ คือผมยังงงตัวเองเลยผมเล่นได้ยังไง กล้องชินดนัยนะครับผม ฝากผลงานเรื่องแรกของผมด้วยนะครับผมเรื่องเด็ก N Male Entertainer ครับ ขอบคุณ inter fan ทุกคนนะครับที่ donate มาให้กับพวกเรานะครับผมขอบคุณมากๆครับผม บ๊ายบายครับ